ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบปะกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามา ชม แปลงเขานะครับ ครับ สูบน้ำใส่ครับสูบน้ำใส่ ครับ เขาว่ามีน้ำนะครับ เขาว่ามีน้ำก็เลย เอาแกงมาสูบ ก้อนเขาพรรษาครับ ก้อนเขาพรรษาเอาแกงมาสูบน้ำใส่ น้ำสานะครับน้ำสา เอาน้ำโซลาร์เซลล์มาพักไว้นะครับ น้ำสาครับ เอาน้ำโซลาร์เซลล์มาพักไว้นะครับ ครับ น้ำสา ผมเอาโซลาร์เซลล์มาพักไว้นะครับเอาน้ำโซลาร์เซลล์มาพักไว้ แล้วก็เอาเครื่องมาสูบใส่เขานะครับ เอาเครื่องมาสูบใส่เขา บ่ไกลนะครับนี่ครับไม่ได้ใช้สายยางนะครับ ไม่ได้ใส่สายยาง เลยเอามาเก็บไว้นะครับน้ำมาเก็บไว้ก่อนครับ ให้เขาได้ ให้ออกซิเจนก่อนนะครับ แต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีเห็ดนะครับแต่ก่อนเห็ดขมขึ้นนะครับนี่ครับเห็ดขมขึ้น ตามขอบสระเลยนะครับเห็ดขมขึ้นเห็ดยูคา นะครับ น้ำสระ ครับอยู่ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น แปลงเขาครับ หน้าที่ได้ทำผมได้ทำไปนะครับนี่ครับ สูบน้ำใส่ก้อนเขาพรรษานะครับ ฝนก็หยุดตกไปหลายมือแล้วครับหลายมือแล้ว นะครับ วันนี้วันที่30นะครับ หลังจากไปร่วมทำบุญ ผ้าป่าสามัคคี อำเภอชนบทแล้วก็กลับมาสูบน้ำใส่เขานะครับ นี่หลายแล้วครับน้ำหลายแล้วเริ่มหลายแล้วครับ นี่คือ ความหวังของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าเขาบ่มีน้ำเนี่ยเขาบ่สามารถจะเริ่มเติบโตได้นะครับ วัชพืชก็ขึ้นนะครับ คลิปก่อนผมได้สูบใส่นะครับ บ่ว่าหญ้าบ่ว่าวัชพืชนะครับ ก็ได้ยุบลงตายเลยนะครับนี่ครับบ่ มีหญ้านะครับบ่มีวัชพืชเลยนะครับนี่ครับบ่มีเลยนะครับมีแต่ต้นเขา อันนี้เขาว่านนะครับเขาว่านเขาผายนะครับบ่ได้เป็นเขาดำนะครับ ครับ หลังจากผมสูบน้ำใส่ข้างก้อนเนี่ย หญ้ายุบลงนะครับวัชพืชตายนะครับ ผมก็เลยมาสูบใส่อีกนะครับ มาสูบใส่อีกแล้วนะครับ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ นี่ครับ แปลงนาก็เลยทำเนี่ยประมาณนี้แหละครับ เป็นทำนาอินทรีย์นะครับ ทำนาอินทรีย์นะครับ ช่วงเขาเจริญเติบโตไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ไปปลายเดือนนะครับ ผมก็จะได้เอาน้ำชีวภาพนะครับ ปล่อยลงเลยนะครับ ปล่อยตามน้ำที่เขาสูบนี่แหละครับ ช่วงนี้ผมบ่ทันได้ปล่อยนะครับ ช่วงนี้ผมบ่ทันได้ปล่อยนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังบ่ทันได้อายุหลายนะครับ เพิ่งเดือนเศษๆ เดือนกว่าแน่นะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้ปล่อยใส่นะครับ ถ้าเขาปล่อยใส่แล้ว ถ้าเขาบ่มีน้ำนะครับ มันก็สิเกิดโรคนะครับ เกิดโรค ให้น้ำหลายพอประมาณ ขังเขาไว้นะครับ ก็ค่อยปล่อยปุ๋ยชีวภาพนะครับ น้ำหมักนะครับ เป็นน้ำหมักหอยเชอรี่ เป็นน้ำหมักปลานะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ เป็นน้ำหมักหลายๆอย่างนะครับ ที่เราหมักไว้นะครับ ผมก็จะทำแบบนี้แหละครับ ให้ต้นเขามีความเจริญเติบโตนะครับ เต็มที่นะครับ ก็ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ต้นเขาก็แข็งแรงนะครับ บ่เป็นโรคเป็นภัย บ่เป็นข้อไหม้นะครับ น้ำก็เริ่มหลายแล้วครับ สูบเพราะว่ากะได้เลยนะครับ ถ้าเขาแห้งเขาบ่มีความชื้น เขาก็บ่งามนะครับ เขาบ่มีสีเขียว มีแต่สีเหลืองนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสูบใส่ก่อนนะครับ ครับ ถ้าฝนตกมาก็คือตกมาใส่มาเติมมาเพิ่มนะครับ ตกมาเพิ่มเลยนะครับ นี่ งามนะครับ สูบแล้วผมก็สิได้เอาใส่เลยนะครับ น้ำหมักนะครับ ปล่อยไปตามนี่แหละครับ ผมไม่ได้ฉีดนะครับ ผมไม่ได้พายพังบังฉีดนะครับ ผมก็สิหมักไว้นะครับ เป็นน้ำหมักนะครับ หมักไว้ก็มาปล่อยตามนี่แหละครับ นี่ครับ ปล่อยไปตามน้ำเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปล่อยไปตามปั๊มน้ำนี่แหละครับ ปล่อยไปเลยนะครับ มันก็จะลงไปนะครับ นี่ครับ ปล่อยไปเลยนะครับ กำลังเขียวงามนะครับ เขากำลังเขียวงาม กำลังเริ่มแตกกอนะครับ ให้เขาได้แตกกอขยายนะครับ กีบ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ได้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มีนะครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ